อีกรูปของ มิสเตอร์อดัมและก็มิสเบนดาจากอเมริกา รูปนี้เป็นรูปของมิสเบนดาและก็สามีของแกเอง ใช้เวลาเขียนรูปนี้อยู่1วันเต็มเช่นเดียวกัน เมื่อพูดถึงการทำงาน ระหว่างสีน้ำมันแล้วก็สีอะคริลิก หากถามว่าสีไหน เขียนงานหรือว่าวาด รูปออกมา ง่ายกว่ากัน จริงๆแล้วใช้คำว่าใช้สีให้เหมาะสมกับงาน ก็น่าจะลงตัวกว่า แต่ถ้าพูดด้วยเหตุผล แล้วสีน้ำมัน ใช้งานที่ไม่เร่งน่าจะ work กว่า ด้วยลักษณะของสีน้ำมันเมื่อรองพื้น ไปแล้วจากสีที่แห้งสนิทเมื่อต่อสี ก็สามารถที่จะเขียนต่อไปได้เรื่อยๆ ลักษณะคล้ายกับสีอะคริลิกยังไงอย่างนั้น ส่วนสีอะคริลิกนั้นสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวแล้ว ก็จะใช้ สำหรับงานที่เร่งด่วน หรือจะพูดอีก อย่างหนึ่งก็คือใช้แก้ปัญหาเฉพาะจิต ในกรณีที่ เขียนสีน้ำมัน ไม่ทันจริงๆ 2 ทุ่มของวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 มิสเตอร์อดัมและก็มิสแบรนดา ได้มาแวะแล้วก็ได้ดูรูป ด้วย2รูปแรก ที่อาจารย์สุภเสศเป็นคนเขียน แกเขียนด้วยสีน้ำมัน สีน้ำมันของอาจารย์สุภเสศยังไม่แห้ง ก็เลยแกล้งกับมิสเตอร์อดัมไปบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาพ่นสเปรย์สักประมาณ 20 นาที มิสเตอร์อดัม บอกว่าไม่มีปัญหา สามารถที่จะรอได้ 3 ทุ่มแกได้มารับรูปไป ขอบคุณมิสเตอร์อดัม ที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณมากๆครับ